เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีใจแล้ว ว้าวดีใจมากน้องมาแล้ว <laughs> ว้า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูหูอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับคนหล่อ อุ้ย พี่ปีก็ดีใจค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ตอนนี้อ้วนเรามาถึงแล้วนะครับ พี่ปีดีใจออกนอกหน้าเลยลูกคนละ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้สิไปลงในนั้นเลยตัวนี้ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น <laughs> คิดถึงน้องที่ลูกคิดค่ะคิดถึงมากเลย รอนานแล้วค่ะ อุ้ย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  เออ เออดูเอานะคะแม่แม่ เอฟ ซี <laughs> เอ้ย ถ้าแม่นออกไปได้นี่ออกไปแล้วนี่ เสียงพี่ปีค่ะเสียงพี่ปีร้องดีใจน้องมา เออ ไปรับอ่ะ ไปว่ะเออบอกพ่อบอกพ่อ เร็วๆบอกพ่อพาออกไปรับน้องเร็วๆเร็วๆเร็วๆ โอ้ <laughs> มาแล้วครับคนหล่อจะลงรถแล้วนะครับ กำลังดูช่องน้องเสือตายแล้วพี่ปีอยู่ไม่เป็นแล้ว <laughs> พี่ปีดีใจน้องดาวกลับบ้านแล้ว หาวเลยแล้วดีใจเนาะถ้าน้องแต่ดนแล้วเนาะ ไปจังไดเมื่อคืนนอนหลับสบาย บ่ <laughs> หนาวบ่ นั่นว่าละตัวขาดหมอนข้าง <laughs> ถึงบ้านสักทีนะหมูดาว <laughs> จะแย่แล้ว พี่ปีดีใจมากค่ะนี่ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกทุกท่านเลยค่ะบึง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 ดีใจค่ะ รอน้องก่อนเดี๋ยวให้น้องลงรถก่อน พี่ปีใจจะขาดอ้วนพะนะ เดี๋ยวเราไปดูโอ้ยไก่กับพ่อไก่ไก่ไก่คิดฮอดดาวคือกันพี่น้องเอ้ยกอกเรียกน้องใหญ่เลยอ่ะพี่ปีดีใจจนออกนอกหน้าวันนะดีใจหลายพี่ปีใหม่นี่ค่ะไก่ตัวนี้ก็ดีใจค่ะนี่ดีใจที่อ้วงดาวมาพุ่นสิขึ้นฮอดรถไปหาอ้วนค่ะเบิ่งเนี่ยวนหาป่องขึ้นรถพี่น้องไก่กระไดพี่ปีสวยขึ้นเยอะเลยเห็นน้องดีใจใช่ไหมปีใช่ค่ะอุ้ยด่ากับมารอรับคือกันพี่น้องแม่บอลร้องไหมแม่สมไม่นะคะไม่ร้องนะคะมาลุ้นดาวลงรถ <laughs> มาลุ้นว่าจะลงไหมเขาว่าอ้าวเราเจอใคร <laughs> โอ้เด็กเด็กรถนะคะเด็กรถ
บัวบาน
คิดถึงแรงเหมือนห่างกันสามเดือน <laughs>
มาลงมา
ไปเขาเขาไปประมาณ
เป็นอย่างคือบ่ล่องรถหมู่บ้าน
สิบชั่วโมงฮะ
ขาสันก้าวลงโตบ่ฮอด
ขายเหียนขายเหียน
พี่ปีดีใจมากค่ะพี่ปีเห็นน้องมาตาเลินเรียกขวัญอ้วนกลับมาด้วยไหมเนาะเรียกยุค่ะตาเลิน
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
สู้ๆนะคะเด็กๆก่อนค่ำของแม่ <laughs> ทุกเชือกเลยน้องเสือหิวข้าวมิ่งมิ่งมิ่งมารับดาวเร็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 ว
ดังแพลนแพลนแพลนถึง
เว้ยอยู่บ้านยังได้ยินจำเสียงได้เนาะ
ไม่ได้ดูเลยจ้าไว้ย้อนหลังเอาป้าหนึ่ง
มาลูกหลามามามา
สวัสดีแม่สม
มา
ดาวจะยอมลง
มารอสายเสียกเหรอคะ
หอดบ้านหอดเฮียนเขาแล้วมา
ไม่อย่าง
<laughs> มาแล้วจ้ามาแล้ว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 เอารุ่นรุ่นรุ่นแม่แม่รุ่นรุ่นเอาพี่ปีมารับน้อง
มาลูกหลาลงมาคุณแตงโมถ่ายเฮียนเร็วๆลงมา
เล็กหน่อยจ้าแม่สม <laughs> มามาเอาพี่ปีมารับน้องเร็ว
มาลงมา มาลงอีหลีมาลูกมา
อ่ะลูกมามามาค่อยๆลงหอดบ้านนั่นแล้วมาเด้อกวนดอกดาวกุ๊กกิ๊กเอา
ไม่ยอมลงเดี๋ยว
พี่ปีพี่ปีมารับน้องลงรถแน่
บัดย่ำขึ้น ลูกเดี๋ยวได้แม่ไปเอากล้วยให้อะ
ลืมบ้านเหรอวะ
เฮ้ย
เขาจะลงเองเขาว่า
ลงเองหมอนี่
เขาบ่ชอบให้คนพาลงเขาเก่งละเนาะอู้แม่ว่อนเอ้ยเจ้าบ่ทันดอกเขาลงแล้ว
ลงเอง
เขาบ่ชอบให้คนพาลงโอ้ไก่กับพ่อไก่พี่น้องเอามาหับน้องแน่มาหับน้องแน่
ไม่อยากมักบังคับโดยสารตัวนี้
ลุ้นลุ้นดาวลงรถพนะ
ไม่อยากบังคับเป็นยังวะปีใหม่มารับน้องไงนี่
ขาอ้วนสั่น <laughs> มามามาพี่ปีมาหับน้องแล้วเร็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 ว
มาอัญเชิญพระเจ้าค่ะลูกหลา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาลงมาอัญเชิญลูกมา
เอามารับน้องมารับน้องผุนไปรับน้องผุน
มา
สุดยอดถึงบ้านโดยสวัสดิภาพอ้วนไม่ <laughs> ไม่ชอบบังคับใช่ค่ะ
ข้าวตั้งไว้
ข้าวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวไปกินลูกลูกเด้อ
นี่ เอ อ
เอาพูดพูดพี่
เอาเอาเอาพระเอกสิเฮ็ดจังไดพระเอกถอยหลังลง
นั่นละ สร้างหน้าเขาก็ลงแบบนั้นละฝึกไว้ฝึกไว้
เออเฮ้อสุดหล่อเจาะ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 
โอ้ขาสั้นขาสั้น
สั้นแล้วอีก
เออเออบ่ถือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสินี่
เจาะเจาะ
มันจะเดียงละ
ไปแล้วค่ะพุ่น
ไปเหยียบทั้งนั้น
พี่กับน้องดีใจคักน้องมาแล้วอุ้ยมาต้อนรับน้องบักคักเลยพี่น้อง ไปเขาไปตาน้องอยู่ข้างในเด้อ <laughs> พี่บัวบอกยืนนาน <laughs> ขำ ขาลงพี่บัว เดี๋ยวให้น้องกินน้ำอาบน้ำกันลูกน้องกำลังมาถึงฮ้อนๆพี่ปีสนใจแต่น้องดาวผู้เดียวเบิ่งแน่พุ่นละเป็นจังไดเมื่อยบ่เออถามน้องเบิ่ง ขึ้นรถมาเมื่อยบ่ละได้กินหยังบ่เอ้ย อืมเมื่อวานต้องโทษตะลืน <laughs>
ปล่อยมาโลดปล่อยมาโลด
ไปไปอยู่น้ำหนองพุ่นไปรัดตะตั้งไปแม่แป้งอย่าให้ไปหาแม่แป้งพ่อ แม่วอนดีใจออกนอกหน้าเลย <laughs> สาวปีใหม่ดีใจมากเลยนะคะใช่ค่ะดีใจมากเบิ่งว่าพุ่น พอให้อยู่ในคอกล่อน้องบ่ล่อเนาะ
ไม่พระเอกก็ยังไม่ต้องลงรถดิ
พระเอกมาลง
พระเอกบ่ลงพระเอกบ่ลง พระเอกอยากไปอีกหุยหุยหุยเอาไปละเออไปพี่พาเขาคอกเออไป <laughs> ไปไปพี่พาเขาเออนั่น พาน้องเขาคอกแล้วพี่น้อง
อยากอยู่ก็อยากออกคอกแล้ว
เออ
หนาวบ่
เฮ้ยกินฮอดพี่ปีบ่ละ ไปคืนหนึ่ง
พระเอกไม่ยอมลงบาดแพ็คมาเดียบาดดิ
พระเอกลีลาบ่ยอมลงรถพี่ปีดีใจ น้องกลับมาแล้ว
ตาตอนจบ
พระเอกมาตายตอนจบบาทนี้
เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้องยังสวนกันอยู่บัดนี้เอ้า สวนสนามอยู่บัดนี้เอ้า
เอานี่ของหวานหวาน
เอ้า
ของหวานหวานจากจากจากแม่เขียดกับแม่ลี่ สองตะกร้าเอาให้พี่ปีกินน้ำมาลูกเอ้ยเอ้ย
โอ้ยหิวแห้งพี่น้องอุ้ยอ่ำขอกินก่อนละแตงโมนี่ว่าสันว่า
แม่จากแม่เขียดจากแม่ลี่นะลูกเด้ออ่ะกินน้ำกันอ่ะ
เอากินน้ำกันลูกกินน้ำกันขอบคุณนะคะคุณพี่เกียรติคุณพี่ลีขอให้รวยรวยและรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ เอ้ยแสบหลายค่ะนี่
กินบ่ปากบ่บอกบ่สนใจไผเลย
เอ อ นิ่งเลยค่ะได้กินนี่ อ้วน กับกันสังงั้นพี่ปีไม่เอ้ยพี่บัวไม่ยอมลงพนวา กินเป็นแต่แสบคักเนาะอ้วนดาวดาวหิวค่ะดาวหิวมาก อืมอืม เห็นน้องมารีบรีบวิ่งหาน้องเลย
เอาให้พี่ปี
บ่ยอมให้พอเลิ่นอาบน้ำให้น้องอยู่ข้างนอกเนาะส่วนน้องเขาคอกเสยเนาะ
เออให้พี่ปีกินน้ำลูกให้พี่ปีกินน้ำ
เอ อเรียกพี่บัวกินด้วยพี่บัวยังบ่ทันลงจากรถอยู่พี่น้อง
อย่างเรา
<laughs> พุ่น <laughs> พี่บัวอยู่บนรถอยู่นะคะหนุน <laughs> ยังไม่ลงมาเลย <laughs> บัวยังไม่ลงเลยค่ะนุ่นอยู่บนรถอยู่เลยพระเอกใหญ่เฮาลีลาเพิ่นเบิ่งพ่อพ่อเพิ่นก็ยืนลุ่นอยู่ข้างล่างค่ะบ่ยอมลง <laughs> โอ้ยตาลิตนแต่มาเด้อมาเด้อมากินผลไม้กับผู้สาวกับน้องเด้อโอ้บ่ยอมลงรถผู้บ่าวบัวพี่ปีมาอยู่ใกล้น้องเลยน้องน่ารัก <laughs> บัวติดใจรถปะว่า
มีอยู่เอิ้นบอกเล่าแดงแม่โต
แซ่บค่ะแซ่บ
มีอยู่มีอยู่มีกับข่าวอยู่
สุดยอดพี่สาวแห่งชาติพี่ปีอ้วนไม่สน
มีกับข่าวอยู่
เลยหิวบ่ได้สนเลยค่ะนี่บ่สนใจไผแล้วอ้วนบอกผมหิวหลายครับพี่น้อง <laughs> ดาว <laughs> ลีลาอยู่พระเอกไงเดินวนอยู่บนรถอยู่พี่น้องเอ้ยสงสัยพี่บัวติดใจรถน้องดาวนะคะไม่ยอมลงรถนะคะสงสัยจะนอนอยู่ในบนรถหรือเปล่า <laughs> เรื่องบอกน้ำหนักรถตั้งฉีดโอ้โหไปคืนเดียวนั้นนะคะเออเต็มที่เลยลูก
น้ำหนักลดไปตั้งสองขีดอ่ะ
เต็มที่เลยจัดไปเอาแตงโม
ญี่ปุ่นพี่บัวไปรับลงรถ
ไปล่อบัวบานหน่อยเพิ่นว่า
สวัสดีค่ะ
บัวกลับไปยังพี่พี่บัวยังไม่ลงรถเลยพี่ลี
นะคะตอนนี้เราจะพา ขอบคุณนะคะสำหรับอาหารหวานๆนะคะจากแม่ลีแล้วก็แม่เขียดนะคะ
สงสารเด้ฝ่าลงแล้วพี่บัว
ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องดาวไปรับพี่บัวลงรถก่อน
มาถอย
มาดาวมามาเบิ้งพี่บัวพี่บัวก็ลงรถ
มาไปเอาพี่ก่อนมาถอย
<laughs> น้องก็กำลังกินอยู่ก็บ่อยากไป ไปเอาพี่บัวลงรถกันลูกไปไปพี่ปีไปน้ำน้องวะไปบ่
มามาช่วยกัน
ไปลูกไป ต้องบำรุงด้วยแม่สมน้องดาวพุงยุบ <laughs> แม่แม่จัดมาเลยค่ะไปไปมาลามาไปเอาพี่บัวก่อนเร็วเร็วเร็ว
ฮะ
มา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 ไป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 เอาพี่บัวลงรถก่อนพี่บัวบ่ยอมลงเลยน่ะ
ตาไปนั่งไปลอยลอยลง
เออถือมาถือมามามาถือมาเออต้องมีแนวไปหล่อพี่บัวน้ำก่อนมา
เปลี่ยนกันไปน้องไม่ลง กลับมาเป็นพี่บัวไม่ลงแล้วทีนี้
ค่อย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 ซาซาลูกซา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 เบรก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 
ลงมาลูกหลานลงมา
บอยันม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 ันยันมันยัน
โซ่ไว้ด้วยครับ
จับรถมันจับรถมันไปยุ่งมัน
เอ้
เย
ยญาติจะดึงเอามือเนี่ยไปดึงโซ่ไว้ครับ
้ ย่านตกโอ้หูฉลาดคักวะ
จะไปมือไปดึงโซ่ไว้เลย
จับโซ่ไว้ด้วยแม่จอดครับครับ
เอามือจับโซ่ไว้ย่านเจ้าของตกโอ้เก่งเก่ง
อ้าว
นั่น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 
โอ้เป็นเป็นลายใหม่ครับ
พระเอกนี่ลีลาคักเลย
เอาตัว
เป็นลายใหม่
ในตู้เย็น
โอ้ยมันไม่ได้ปอกมันไม่ได้ปอก ไปไปคนเอาถึงไป
อาจับพี่ปีจับพี่ปีไว้
มันไม่ได้ปอกลูกมันไม่ได้
มามา
มักพร้าวพระท่านเนี่ยถอดเสื้อใจเย็น
ผู้สาวมาล่อเหรอ
มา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 ผู้บ่าวเอ้ยผู้สาวมาล่อละนี่
โอ้ยหลังกล้องไป
<laughs>
คุณอ่ะเพิ่นเอามือจับดึงโซ่ไว้
โอ้มาถึงข้างมาถึงข้างมา ไปขนาดไม่ไปขนาดไม่มาถึง ลงลงอายุลงอายุ
แต่มันเจ็บเองเนาะมันอันนี้
เป็นแบบไหนเนาะ
มันเดียงมันเดียงพอแล้วเอาแนวหนุนเออ
ที่ว่าเอ้าบักดาวบักดาวมาหนีดาวมาหนีเว้ยดาวหนีบัว
มามาถอยมาเออมามา
อ้าวบัวงอแงบ่ล่ะ
เออเมื่อวาน
อ่าลงลูกลงลงมา
ลงเลยน้องดาวบ่ลงบ่ลงมาลูก
ลงมา
บ่กล้าย้อนขาลงเลยอ่ะ
ตัวสินอนอยู่นั่นติ
เออหันดักหมองมันเคยลง เอ้ยถอยหลังลง
บ่แม่นชอบปีสิบล้านละบ่บัดนี้อ้าว
เออ
ไม่เขาก็ลงยากกันสิละ
เออ
ไม่จะไปอยู่ด่าเขามีอะไร
เออ
<laughs> มามามาดาวดาวเงียดากได้ลงมาเออเออนั่นเออ
มาดาวออก
เออเออนั่นเออลงลงลงลูกลง
อู้ลูกข่อยสั่นมึงพี่บัวสั่นดึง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 
เอ อโอ้เก่งเก่งนาน
บ่แม่นบ่แม่นติดใจผู้สาวอยู่โรงเรียนเหรอติบ่อยากลงรถนะฮะ
<laughs>
ดึงย่างโซ่เลยโอ้ย
เอาเขาก็ย่านเนาะ
ดึงโซดึงโซอยากให้โซมานำนะโซบ่มาเนาะ
<laughs> ไปแล้วอู้ยแม่ เอฟ ซี มาให้กำลังใจบักคักเลย
เฮ้ยเลือกเอาเอากอดกวาดลงอีกเรียบป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เก็บเพิ่นเรียนเนาะ
บัวทำไมไม่เหมือนเมื่อวานล่ะเพิ่นว่า <laughs> สับเปลี่ยนกันพี่น้อง
หมู่บ้านเพิ่นหาวเด้ มันตื่นเต้น
โอ้โหมาถึงนอนนอนกินน้ำแล้วนะคะหิวน้ำ
เอารถไถไปใส่ด่างรถแล้วกัน
โอ้ ลูกชายข่อยหิวแห้ง
เออมาหอดกับเขาหาเสบียงเลย
หิวหลาย ออเดอร์มะพร้าวน่ะยี่สิบสี่ลูกไปถึงไหนแล้ว
อาแตงตอบพี่บัวหน่อย <laughs> ขวัญเอ้ยขวัญมาน้องบัวเพิ่นว่า
อยู่บ่ออเดอร์
<laughs> มาถึงกินน้ำก่อนนะครับ
แม่ แม่เบื้องหลังนะแม่นู่นคนทำความสะอาดไปแล้ว
ไปนะคะ คนที่อยู่เบื้องหลัง
โอ้มาปอบผู้บ่าวโอ้โอ้ก็ว่าโอ้เป็นหยังคือบ่อยากลงรถ ไปพุ่นไปปอบผู้สาวอยู่พุ่นคิดบ่กินฮอดปีปีบ่
แตงโม
อาบน้ำเราจะค่อยมากินอ้อยน้ำอะไรได้
วันหิวหิวมากค่ะเนี่ย
ตอนมีไงก่อนจะค่อยอยากไปเพิ่ม
ดาวมาถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้วค่ะน้องดาวมาถึงได้กินผลไม้มื้อตะกร้าหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปหาพี่บัวลงรถแล้ว
สองตะกร้า สองตะกร้าแล้ว
สองตะกร้ากับพี่ปีค่ะ
ไม่ค่อยได้ขึ้นได้ลงบ่อย
ไปรับพี่บัวลงรถโอ้ยสร้างผูตัวนี้ก็คือสิอยากอ้อยเนาะพี่น้อง <laughs>
เขียวอยู่แห้ง
หิวแห้ง <laughs> หิวหิวเข่าค่ะกินอ้อยถากับเข่าก็มีอยู่เด้อนั่นจงไว้ให้อยู่ กับกล้วยอ้อยมะพร้าวหญ้าอะไรก็ได้น้องดาวกับพี่บัวบอก <laughs> อย่างพี่ปี
เอาลูกเอาของเก่าเร็วเร็วเร็วมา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 
ที่บ้านไงเที่ยงว่าไง
เอาเผาเข้าปากลูก
เอาบอกผ้าจากแม่นกแก้วเอา
โอ้ยเฮ็ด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 เฮ้ย
ไหนเอาเข่าบางไหนบางเข่าบางไหนบอกพ่อ
เอาพอมาแล้วพอมาไหน
พี่ปีพี่ปีมือยาวได้นั่น
คนละหน่วยคนละหน่วยบัวนี่
เออแซ่บเออแซ่บดีหวานอ่า <laughs>
พี่บัวเสีย
มะพร้าวแล้วค่ะเข้าปากแล้วค่ะนี่พี่บัวนะคะ
อย่าไปหยาดพี่
พอแล้วลูกพอแล้ว
มาแย่งนี้ละโอ้
<laughs> ชื่นใจดาวบอก
จะกลายเป็นไล่โตเลย
อืม
เอาเข้าไปข้างในก่อนก็ได้
ไปไหนไอ้บัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มามามา
โอ้ยสิไปใส่โอ้ย
ถอยลูกถอยไปไหนนะลูก
ให้พี่บัวสี่ตะกร้าโอ้ไม่ไงสิอันจัดผลไม้ให้พี่บัวเนสี่ตะกร้าจากคุณพี่ประภัย
โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ
หิวมากเลยสิดาวเอ้ยเพิ่นว่า
มาดูว่าจะป่วนเมืองหรือเปล่า
เอาพี่บัวมาพี่บัว
เข้าไปแล้วครับ
ให้ผลไม้พี่บัวจ้าจ้า
พี่บัวไปแล้ว
จัดจัดจัดให้อยู่นะคะเดี๋ยว
ขอเสียงขอเสียงหน่อย
เอาสี่ตะกร้าค่ะ
นั่น
ให้พี่บัวบ่แม่นผู้สาวสิญาติกินน้ำสติ
เอ้ยนะกินด้วยกันแหละ
เอาพี่บัว
<laughs> ไปเออเอาจัดการเลย
ตะกร้า
โอ้มือสั่นมือสั่นมือสั่น
ลูกละ เฮ้ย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 
เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไป
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อเออ
เอาเอาเอา
เอาอ้วนเอา
เออว่าฝุ่นผู้เบาเขากองฝุ่นแล้ว
มะพร้าวเข้าปากมะพร้าวเดี๋ยวแบ่งกันลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ปีไหมเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เอายกยกก้อนสร้างก่อยเนี่ย
ฮะ
ยกก้อนสร้างก่อยเนี่ย
ยกบอล
บอกแตงโม
เดี๋ยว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 ผมบอกเองดีกว่า
โอ้ ใจมันกันเรียกว่ามันใจไม่ใช่เลิศว่ามันใจ
คนแหงแต่บ่ถือกันเนาะ
แบ่งกันกินแบ่งกันกินลูกแบ่งกันกิน
มาถือกันยังไงคือรถเขาแม่
ว่าลงก็คิดฮอด
โอ้ย
อ้าพุ่น
คนปวกเผาหางานยังเป็นน้อยเรา
ไปกินกับผู้บ่าวเสือเลยผู้สาวเว้ย
โอ้
งานนี้พี่ปีอ้วน <laughs> กินกับตัวนั้นแล้วก็กินกับตัวนี้
อ้าวอ้าวบัวลายออกลาย บัวจะออกลายแล้วน้องบัวจะออกลายแล้ว
เอาแล้วป้อนมะพร้าวไม่ทัน
เอามาอีกว่าว่าบอกข้าวในตู้เย็นเนี่ยเมื่อละตี
ยังยัง
ตอนนี้หิวค่ะถูกกันอยู่ค่ะอีกสักพักเดี๋ยว้ก็มีไลน์นะคะ
เอาแล ว เอาแล้วครับพี่น้องเช็คเช็คตูดแล้วเช็คตูดแล้ว
หิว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 
เออหิวอยู่หิวอยู่หิวอยู่
เอ้ย
ทำเลยก่อนเออพักเมื่อยโอ้เลือกกินอีก
หามาให้แน่นะเขาว่า
หาอย่างล่ะ
เสียงรถบ่
รถนัดโอ้ตื่นรถ
อิ่มแล้วค่อยตีกันเด้อพุ่นนะ
ตื่นรถตื่นรถ
เออ
โอ้
ยังดาวไปยายพริกไว้ไว้แน่ดาวหิวบอกข้าวแล้ว
เอ้ ว่าหิวหิว
ขอบอกข้าวอีหลี
เดี๋ยวอิ่ม
ตื่นรถเอาละครับพี่น้อง
ก็ตีกันต่อเอาเอาเอา
เอา ละครับพี่น้อง
เอา
หนีแล้ว
ดาดามาเลยมามามา
หนีแล้ว
มามาเลยมามามาลูกมา
บัวตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
บัวออกอาละวาดแล้วพี่น้อง
มามาพร้าวเข้าปากกันเลย
ใช่ค่ะพี่ตุ๊กโอ้โหเอาเชือกได้สิได้บัดนี้เอา
พี่พี่
แม่นอ้วนหรือแม่นโต ใดเอาเอา
เร็ว
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เอ้ยเลยแตก
แยกกัน
มะพร้าวก็ตกแตกเลย
แยกกันเว้ยเอาให้ดาวให้ดาว
เออดูไอ้บัวครับ
เอาน้อย เอาไปน้อง
ไอ้บัวเนี่ยทำใส่เลยนะ
โอ้ย
เอ้ยนั่นเลยบ่ได้กิน
อ้าว
ไม่ได้ไป
นี่ผู้ใดมือยาวก็ได้แล้วนั่นเห็นบ่
โอ้ยพี่ปีใหม่เพิ่นเมื่อยดูเพิ่นขึ้นรถมาไกลมากิน
ซ่าเลย
ไม่พบปอกผ้าก็ตายยังไง
บ่แม่นพี่ปีไม่ถามน้องจนว่าเมื่อยนะก็เลยขอพี่กินซะว่าซั่นว่า
นั่งแนบแล้ว นั่งแนบข้าวแล้ว เอาโอเคครับผมนะเดี๋ยวพาเจ้าบัวบานกลับ
มุนอุย
ไอ้
บ้านก่อน
ปุยเอาเร็วๆๆๆพี่ปีสิมาได้เด้อนั่น
ดาวก็ให้กระดาว
พายบัวบานคือสิงห์
เหล่าช้างน้อยผู้หิวโหยเพิ่นว่า
เปิดครับผมเปิดพาน้องกลับบ้านก่อนแล้วก็จะไปเปิด
บัว เอาบัว
อืม
เจอ
เอาไหน
เอา
กันได้
เอาไอ้พี่บัว
พี่บัวข้าวเอาลูกอ่ะ
นะที่ใน บัวบาน เอฟ ซี ครับผม
อ่ะ อย่าพี่บัวกระบะอุ้ย
โอ้ยเป็นหยังคือโอ้ยเห็นลูกใหม่
คือเป้าแห้ง เป้าแห้งเร็ว
ถ้าถากินน้ำด้วยนะ
อืม
ถากินน้ำ โอเคครับผมสวัสดีครับ
อืม อิ่มอิ่มกันทั่วหน้า <laughs> จ้า
โอ้พี่ปีเดินมาไกลพี่อเล็กมากันเลยหิวแห้ง พี่ปีผู้หิวโหย
ไปลูกไปไปไป
พี่ปีรอน้องจะนานจนหิวนะ
ไปพักก่อน
ผู้บ่าวสิกลับแล้วค่ะคุณ ไปแล้วค่ะ
อาจารย์ผมไม่ครับ
ตาเลินหมดแรงมือไม้ห่อน
แห้ง
<laughs> พี่บัวก็กินแล้วไปแล้วนะคะกลับบ้านแล้วค่ะนูน
โอ้ได้ยินเสียงรถเจ้าของอยู่นั่น
หืมหืมหืม
ไปไปแล้วไปแล้ว
น่ารักจังสุดยอดเลยเด็กๆขอบคุณค่ะพี่บัวต้องแยกวงอีกแล้วไปแล้วค่ะกลับบ้านแล้วเบิ่งก็ได้อิหยังล่ะ
เก็บเก็บเก็บ
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอา เออเออ เอาน้องบ่ไปว่าจังได
น้องก็มาจ่องแต่หมอกของข้าวนี่นะ
แผนกขับรถนะคะเก็บรถนะคะ พ่อสีมารถไปเก็บแล้วเข้าอู่แล้วทำความสะอาดเรียบร้อย ปีใหม่หิวกับเขาด้วยนะลูก <laughs> ปีปีล่อน้องจนหิวอะค่ะพี่เกสร
ยังดาวหาวค่ะแท้
<laughs> ล่อกินพร้อมน้องกันนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาวคัก
ต้นปอกข้าวเน่าแล้ว
เห็นน้องมาแล้วล่าเริงเลยนะคะนี่ ตอนน้องไม่มาแล้วไม่ล่าเริงนะพอน้องมาแล้วล่าเริงเลยสุดยอด จ้าพี่ปอ เดี๋ยวมาดูใหม่จ้าหิวข้าวจ้า
ดีใจดีใจ ดาวหิวดาวหิวดาวหิวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปจัดให้เดี๋ยวแม่ไปจัดให้ครับ
เฮ้ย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  คึกคืนเลยคึกคืนเลย
เมื่อกี้ไปแล้วหกลูกเด้อ
ค่ะก็สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมนะคะช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะคะ กดไลค์กดแชร์ ด้วยนะคะพ่อเสียมขยันจริงๆจ้าคือหอดน้องแห้งพี่ปีหักน้องหลาย <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า
จัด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 ให้หน่อยแม่ปี